ทำงานยังไม่เสร็จเลย ขออนุญาตทำงานด้วยพี่น้องเด้อค่ะ วันนี้ก็พาทำงานอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้อง เหมือนเก่าเหมือนเดิมนะคะ ช่วงน้องทุกท่านจงมีแต่ความโชคดีจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ เสียอยู่ดอกกระดูกนึงค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะอ่านี่แหละในการตื่นสายเมื่อกี้ก็สิประมาณนี้พี่น้องฝากเนาะ งานมาตั้งแต่เสร็จตั้งแต่แล้วก็ขออนุญาตทำงานไปด้วยค่ะพาพี่น้องมาเช็ดกระจก กระจกก็หลายเดือนเราก็ได้เสร็จทางไหนก็ได้เสร็จอยู่ พอได้เลิกได้ยังน้องทุกท่านจงมีแต่ความโชคดีจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ ทำงานยังไม่เสร็จเลย ขออนุญาตทำงานด้วยพี่น้องเด้อค่ะ วันนี้ก็พาทำงานอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้อง เหมือนเก่าเหมือนเดิมนะคะ ช่วง กระจกก็หลายเดือนเราก็ได้เสร็จทางไหนก็ได้เสร็จอยู่ พอได้เลิกได้ยัง กระจกก็หลายเดือนเราก็ได้เสร็จทางไหนก็ได้เสร็จอยู่ พอได้เลิกได้ยัง หลักการเนาะค่ะ ทำความสะอาดก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง ก็บ่หลายดอกน้องทุกท่านจงมีแต่ความโชคดีจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ ทำทุกวันจ้ะ ตื่นมาก็ต้องทำ ฝุ่นก็เยอะช่วงนี้ฝุ่นมันเยอะค่ะพี่น้องจริงๆก็ขอขอบคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอเป็น หลักการเนาะค่ะ ทำความสะอาดก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง ก็บ่หลายดอก หลักการเนาะค่ะ ทำความสะอาดก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง ก็บ่หลายดอก หลักการเนาะค่ะ ทำความสะอาดก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง ก็บ่หลายดอก ควบคู่กันนะคะ พี่น้องเปลี่ยนก็บอกว่าแล้วทีนี้ก็ตื่นแต่เช้าแท้ได้บริส่งงานก็เลยขออนุญาตส่งงานค่ะเนาะค่ะทำงานควบคู่ไปด้วยพี่น้องค่ะ นี่แหละงานส่งกับพระท่านได้มี <laughs> ค่ะก็เลยขออนุญาตพี่น้องเลยพี่น้อง มันรู้สึกว่าสาย สายมากๆเลย กระจกก็หลายเดือนเราก็ได้เสร็จทางไหนก็ได้เสร็จอยู่ พอได้เลิกได้ยังอ่านี่แหละในการตื่นสายเมื่อกี้ก็สิประมาณนี้พี่น้องฝากเนาะ งานเราต้องได้เสร็จต้องได้แล้วก็ขออนุญาตทำงานไปด้วยค่ะพาพี่น้องมาเช็ดกระจกอ่านี่แหละในการตื่นสายเมื่อกี้ก็สิประมาณนี้พี่น้องฝากเนาะ งานเราต้องได้เสร็จต้องได้แล้วก็ขออนุญาตทำงานไปด้วยค่ะพาพี่น้องมาเช็ดกระจก จะรีบหาต้นไม้งามมาปลูก ได้บริส่งงานก็เลยขออนุญาตส่งงานค่ะเนาะค่ะทำงานควบคู่ไปด้วยพี่น้องค่ะ นี่แหละงานส่งกับพระท่านมี <laughs> ค่ะก็เลยขออนุญาตพี่น้องได้งานหลายตื่นสายได้งานหน่อยก็จะเป็นลักษณะนี้แหละเนาะ แล้วทีนี้ก็สิเร่งรีบน้ำน้ำมี จะรีบหาต้นไม้งามมาปลูก วันพฤหัส นี่แหละเป็นการบดีคือการตื่นสาย ทำอะไรก็จะล่าช้าไปหมดพี่น้องล่าช้าไปหมดเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นรัชนีก็เลยขอโทษกับทุกท่านค่ะหวังสิ่งไหนก็ขอสำเร็จทุกๆท่านนะคะสำหรับช่วงเช้านี้ค่ะตื่นขึ้นมากับพบเจอแต่สิ่งดีๆเนาะพี่น้องเนาะค่ะทำงานก็ขอให้มีความน้ำน้ากระดำแล้วเลยพี่น้องดำน้าได้แล้วก็เลยเห็น อ่า ล้างล้างห้องน้ำเสร็จแล้วแล้วจีก็มาละเช็ดกระจกกวาดบ้านถูบ้าน ในช่วงเช้าก็ประมาณเร่งรีบคือเก่าพี่น้องเร่งรีบในการทำงานนะคะ สำหรับเช้านี้ค่ะ ทุกท่านค่ะหวังสิ่งไหนก็ขอสำเร็จทุกๆท่านนะคะสำหรับช่วงเช้านี้ค่ะตื่นขึ้นมากับพบเจอแต่สิ่งดีๆเนาะพี่น้องเนาะค่ะทำงานก็ขอให้มีความ จะรีบหาต้นไม้งามมาปลูก ทำทุกวันจ้ะ ตื่นขึ้นมาก็ต้องทำ ฝุ่นก็เยอะช่วงนี้ฝุ่นมันเยอะค่ะพี่น้องจริงๆก็ขอขอบคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้นะคะขอเพียงรีบคือเก่าพี่น้องเด็กๆในการทำงานนะคะ สำหรับเช้านี้ค่ะ ทำงานยังไม่เสร็จเลยขออนุญาตทำงานด้วยพี่น้องเด้อค่ะวันนี้ก็มาทำงานอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้อง เหมือนเก่าเหมือนเดิมนะคะ ช่วงทุกท่านค่ะหวังสิ่งไหนก็ขอสำเร็จทุกๆท่านนะคะสำหรับช่วงเช้านี้ค่ะตื่นขึ้นมากับพบเจอแต่สิ่งดีๆเนาะพี่น้องเนาะค่ะทำงานก็ขอให้มีความ เช้าวันพฤหัสทำงานไปน้ำ ทำงานนี่แหละ ช่วงเช้าเช้าค่ะ นี่แหละเป็นว่าตื่นเช้าสำหรับคลิปนี้พี่น้อง มาเป็นแรงอกแรงใจให้กันไปเพราะว่า ตื่นขึ้นมากับเร่งรีบไปเพื่อเน็ตส่งงานเนาะค่ะขออนุญาตส่งงานให้พี่น้องเด้อจ้ะและทีนี้ขอส่งงานเพิ่นค่ะนี่พี่น้อง วันนี้รู้สึกว่าสาย สายมากๆเลย เสียอยู่ดอกตัวนี้นึงค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะ ล้างล้างห้องน้ำเสร็จแล้วแล้วจีก็มาละเช็ดกระจกกวาดบ้านถูบ้าน ในช่วงเช้าก็ประมาณ เช้าวันพฤหัส วันพฤหัส นี่แหละเป็นการบดีคือการตื่นสาย ทำอะไรก็จะล่าช้าไปหมดพี่น้องล่าช้าไปหมดเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นรัชนีก็เลยขอโทษครับน้องทุกท่านจงมีแต่ความโชคดีจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณหลายๆนะพี่น้องเด้อจ้า เอามาลูก ปุกปุยประมาณนี้แหละรัชนีจ้ะ ก็ขอพี่น้องทุกท่านจงมีแต่ความสุขความโชคดีนะคะทำอะไรก็ค่อยเฮงๆปังๆอันนี้คือประมาณ เด่นแล้วก็ซุ่มอยู่เลยได้งานหลายตื่นสายได้งานหน่อยก็จะเป็นลักษณะนี้แหละเนาะ แล้วทีนี้ก็สิเร่งรีบน้ำน้ำมี จะรีบหาต้นไม้งามมาปลูก ทำงานยังไม่เสร็จเลยขออนุญาตทำงานด้วยพี่น้องเด้อค่ะวันนี้ก็พามาทำงานอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้อง เหมือนเก่าเหมือนเดิมนะคะ ช่วงอัดก็ขอพี่น้องทุกท่านจงมีแต่ความสุขความโชคดีนะคะทำอะไรก็ค่อยเฮงๆปังๆเร่งรีบคือเก่าพี่น้องเร่งรีบในการทำงานนะคะ สำหรับเช้านี้ค่ะ กระจกก็หลายเดือนเราก็ได้เสร็จทางไหนก็ได้เสร็จอยู่ พอได้เลิกได้อยากสุขกับการทำงานนะคะ แล้วทีนี้ก็บ่มีอย่างมากมายที่พี่น้องก็ตื่นขึ้นมาก็เฝ้าให้เบียกงานเนาะค่ะก็ทักทายพี่น้องยามเช้าค่ะแล้วก็ค่ะมื้อนี้สายไปวันนี้ค่ะทำงานไปด้วยทั้งเฝ้าเดี๋ยวพี่น้องเฝ้ายานหลานตื่น งานกับพ่ท่านได้ส่งงานกับพ่ท่านได้เร็ว <laughs> งานกับพ่ได้ส่งงานวันได้เร็วพร้อมมื้อนี้ค่ะแต่เช้าๆเลย ในการทำงานนะคะสำหรับวันนี้จ้ะ พาพี่น้องมาเช็ดกระจกนะคะสำหรับคลิปนี้พี่น้อง มาเป็นแรงอกแรงใจให้กันไปเพราะว่า ตื่นขึ้นมากับเร่งรีบไปเพราะเน็ตส่งงานเนาะค่ะขออนุญาตส่งงานให้พี่น้องเด้อจ้ะแล้วทีนี้ขอส่งงานเพิ่นค่ะได้งานหลายตื่นสายได้งานหน่อยก็จะเป็นลักษณะนี้แหละเนาะ แล้วทีนี้ก็สิเร่งรีบน้ำน้ำมีได้งานหลายตื่นสายได้งานหน่อยก็จะเป็นลักษณะนี้แหละเนาะ แล้วทีนี้ก็สิเร่งรีบน้ำน้ำมีสุขกับการทำงานนะคะ แล้วทีนี้ก็บ่มีอย่างมากมายที่พี่น้องก็ตื่นขึ้นมาก็เฝ้าให้เบียกงานเนาะค่ะก็ทักทายพี่น้องยามเช้าค่ะแล้วก็ค่ะมื้อนี้สายก็ขอพี่น้องทุกท่านจงมีแต่ความสุขความโชคดีนะคะทำอะไรก็ค่อยเฮงๆปังๆสุขกับการทำงานนะคะ แล้วทีนี้ก็บ่มีอย่างมากมายที่พี่น้องก็ตื่นขึ้นมาก็เฝ้าให้เบียกงานเนาะค่ะก็ทักทายพี่น้องยามเช้าค่ะแล้วก็ค่ะมื้อนี้สาย เสียอยู่ดอกตัวนี้นึงค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะน้องทุกท่านจงมีแต่ความโชคดีจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ จากวันพฤหัสสำหรับคลิปนี้พี่น้อง มาเป็นแรงอกแรงใจให้กันไปเพราะว่า ตื่นขึ้นมากับเร่งรีบไปเพราะเน็ตส่งงานเนาะค่ะขออนุญาตส่งงานให้พี่น้องเด้อจ้ะและทีนี้ขอส่งงานเพิ่นค่ะ จากวันพฤหัส เสียอยู่ดอกตัวนี้นึงค่ะ